บิวกิ้น พีพี รวมพลังคู่ซี้เอเนอร์จี้ไม่มีดร็อป โชว์แสงสีเสียงสุดอลังแขกรับเชิญแน่นเวที เต็มไปด้วยโมเมนต์สุดอบอุ่นประทับใจ สำหรับบิวกิ้น พีพี กฤษฏ์ Double Trouble Concert Presented by The Concert Application คอนเสิร์ตคู่แสบแบบ double เต็มรูปแบบครั้งแรกในโลกโดยบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์และพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์งานนี้บิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุลและพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรทุ่มแบบสุดตัวจัดหนักจัดเต็มทั้งแสงสีเสียง stage สุดอลังการงานสร้างพร้อมเปิดตัวแขกรับเชิญคนพิเศษที่นำ playlist เพลงสุดฮิตมาโชว์กันแบบจุใจ ถือเป็นครั้งแรกของคอนเสิร์ตที่เปิดสี่ฮอลล์ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อรองรับแฟนๆทั้งสองรอบเกือบ สี่หมื่น คน เปิดเวทีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักรของบิวกิ้น พีพีด้วย energy เกินร้อยกับโชว์เปิดตัวในเพลงยอม Surrender ต่อด้วยเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว Fine Boy เมอร์ Everything และบี้ไว้อารมณ์ต่อเนื่องด้วยเพลง รถไฟบนฟ้า Perhaps Love Nothing's Gonna Change My Love ก่อนจะเข้าสู่ part ของละครเวที ในบิวกิ้น พีพีการละคร งานนี้แขกรับเชิญรวมตัวมาสร้างสีสันในฉากคฤหาสน์กันจนแน่นเวที โดยรอบการแสดงวันแรกนำทีมนักแสดงโดยปุ๊กกี้ปวีนุช เอิร์กชาลิสา อาเล็กธีรเดช พี่หวานเจี๊ยบ ส่วนอีกรอบการแสดงนำโดยตั๊กสิริพร โบเมลดา โจ๊กโซคู พี่เพลินพร้อมด้วยตั้งแบดวอยซ์ ที่คว้าไมค์มาแรปเล่าเรื่องราวให้ฟังกันแบบสดๆ เรียกว่าทั้งชายพุทธิพงษ์และชายพีต่างก็แข่งกันเล่นใหญ่ใส่อารมณ์เต็มที่แบบไม่มีใครยอมใคร เรียกเสียงฮาและเสียงกรี๊ดจากแฟนๆกันสนั่นฮอลล์ต่อด้วย part โซโล่ของบิวกิ้นที่มาในเพลง I'll Do It How You Like It รวมถึงเมดเล่ในเพลงของไมเคิลแจ็คสันศิลปินในตำนานที่เป็นไอดอลตลอดกาลของบิวกิ้นงานนี้เจ้าตัวขอโชว์ลีลาการเต้นแบบรัวๆในเพลง Thriller Billie Jean และ Beat It พร้อมเปิดตัวแขกรับเชิญคนพิเศษ เอ็ม ไอ แอล แอล ไอ มิลลิดนุภาคณาธีรกุล แรปเปอร์สาวคนเก่งที่มาร่วมร้องเพลงแปลไม่ออก Señorita ก่อนทั้งคู่จะเปิด beat แล้วมาแรปโต้ตอบกันอย่างเมามัน ในเพลงรักนะเว้ยจากนั้นพบกับโชว์สุดเซอร์ไพรส์เมื่อ พีพีปรากฏกายในลุคสุดแซ่บกับโซโล่โชว์ในเพลง I ไม่โอต่อด้วยเพลง Water ที่พีพีต้องโหนตัวขึ้นไปบนมุมสูงหมุนตัวโพสท่าตามจังหวะดนตรีท่ามกลางม่านน้ำตกที่มีน้ำจริงและต้องเปียกจริงงานนี้ พีพียังทำถึงสุดๆ เพราะ quick change look ให้กลับมาหล่อเพื่อขึ้นโชว์กับพี่มาช่าได้ภายในเวลาสี่นาทีทำเอาผู้ชมทุกคนถึงกับตะลึงตาค้างให้กับโชว์นี้ ก่อนที่แฟนๆจะยิ่งกรี๊ดหนักกว่าเดิม เมื่อศิลปินรับเชิญคนสวยมาช่าวัฒนพานิชจับมือพีพีมาร่วมแจมในเพลง Music Lover ต่อด้วยเพลงไม่อยากให้เธอไว้ใจ นาทีนี้ความเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดแต่เพิ่มดีกรีความสนุกแบบทะลุเพดานกับ dance show การรวมตัวของแก๊ง T-Pop แขกรับเชิญที่มากันแบบ double รอบแรกนำทีมโดยสองสาวเจริญ ไมสี่ อี วี อี ซึ่ง tag team อองรี วิกเตอร์ พี อาร์ โอ X I E และสองหนุ่มสุดฮอตมาร์คคริส ภูทัชชัยบัสมาเรียกเสียงกรี๊ดได้กระหึ่ม ส่วนในรอบต่อมาก็สร้างเสียงฮือฮาไม่แพ้กัน นำโดยอาอาย แฮนนา ซี อี วี อี รวมแก๊งกร กันวง P R O X I E และขุนพล ไทยบัส และในโค้งสุดท้ายมาฟินกันต่อเนื่อง เมื่อบิวกิ้นพีพีนำเพลงเพราะมาฝากกันเต็มอิ่มไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่สวยงาม ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ ลังเล กอดในใจ ไม่ปล่อยมือ โคตรพิเศษ ทำเอาแฟนๆ ปลื้มใจไปกับทุกโน้ตทุกโมเมนต์ที่ทั้งคู่ถ่ายทอดออกมา บรรยากาศอบอวลไปด้วยความอบอุ่น เมื่อบิวกิ้นพีพีกล่าวขอบคุณแฟนคลับที่มาร่วมสร้าง ความทรงจำดีๆในค่ำคืนนี้จนกลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสนุก ความซึ้งและความประทับใจทำเอาทั้งศิลปินและแฟนๆ ในฮอลล์ถึงกับน้ำตาซึมไปตามๆกัน กลับบ้านไปพร้อมความสุขแบบ double ในบิวกิ้น พีพีคริส Double Trouble Concert Presented by The Concert Application.